สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุปุสุคน มาพอๆกับกินไปแซ่บไปอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อพี่น้อง วันนี้ยังมาติขนมจีนน้ำยาค่ะน้ำยาปลาทู ลูกชิ้นปลา เลือดไก่จ้ะพี่น้อง เต็มจานสวดปูรัวโหลด มาเด้อจ้ะมากินน้ำกันแซ่บๆฝากอันเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปในเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เก่าเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ วันนี้ก็บ่มีหยังมากมายหรอกค่ะผักกันผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ baby carrot จ้ะ radish จ้ะพี่น้องแล้วกัน สลัด cos จ้ะแล้วก็ ผักขาผักชะอมเนี่ยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะผักมาเป็นสวนจ้ะพี่น้อง มามามากินนำกันบ่หลายยายห้างพี่น้องจ้ะเติมน้ำอีกก่อน อืม เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนี่แหละพี่น้องจ้ะใส่อันปลาทูจ้ะ โอ้ย กินหมดบ่นอพี่น้อง มาจ้ะ บ่หลายยายห่าง เก็บผมก่อนพี่น้อง เลือดจ้ะอืม อืม แซ่บ มุม อืม อร่อย คำใหญ่ๆอาปากกว้าง อืม ชะอมจ้ะ อืม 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 แซ่บ พี่น้อง ปวดผู้ อืม ลูกชิ้นปลา อืม เสียงแอร์ดังๆพี่น้อง <coughs> มันฮ้อนหลายเปิดแอร์ อืม มม อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ปลาร้านัวๆน้ำยาป่าจ้ะ อืม แครอทหวานหวาน อืม ชีละ ผักชีลาว ขนมจีนข้าข้อสักเดียวๆลงนี่ <laughs> โอ้โหพี่น้อง <laughs> อืม มม อืม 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 นัวมาก สดน้ำกันพี่น้อง อืม อืม กินบ่ปากก็บอกหิวหลายอืม อืม จักสิสรรหาหยังกินมากินพี่น้องแต่ละมื้อละเว้นอืม ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้ว พากันไปเที่ยวไสพี่น้องหมู่เจ้า อืม มุม อืม ครับ เฮ็ดเองพี่น้องบ่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่ง ไปเฮ็ดอยู่บ้านเอื้อยเพิ่น ก็เลย ยกมากินเทิงห้อง เขาเจ้าพากันกินกันแล้วล่ะ ก็เลยตักกันมากินเทิงห้องล่ะ นี่นะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆคือเก่าเหรอจ้ะพี่น้องเขามาติดตามและรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเหรอจ้ะพี่น้อง ฝากเติมกำลังใจให้กันต่อๆไปเนาะ อืม แซ่บ พี่น้อง เลือดไก่ตอนนี้ไง อืม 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 ผักมาเป็นสวน ผักหลายกินกับบ่ครบ อืม แครอท น้องพี่น้อง กินข้าวสุดท้าย เดี๋ยวลาไปแล้วจ้ะ อืม แซ่บ กินหมดแล้วจ้ะ แซ่บโพดโพพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดละจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าละจ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะ ฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เนาะค่ะเนาะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ อันงวดนี้ก็ถึงรางวัลที่หนึ่งกันเนาะค่ะเนาะ ลาไปแล้วจ้ะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ